ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงกาชาพาเกลือครับ วันนี้กับผมครับ Cat Order คุณอยู่ในตู้ทางด้านของ Limited ซึซึนะแล้วฮะ ซึซึนะซัมเมอร์นั่นเองฮะ เป็นตู้ Limited เนาะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงฮะ รอติดตามชมแล้วกัน <laughs> 300 300 ดวงพี่น่าจะดีแล้วละครับ ดวงเสียไปกับไลฟ์พังๆแล้วครับ โอ้ยสุดยอด ขอบคุณที่อวยพรฮะ ชิมลางฮะ ใบฟรีสักหนึ่งใบก่อนแล้วกันนะ เรามีใบฟรีอยู่2ใบ ถ้าออกใบฟรีนี่จะเป็นไงฮะ ใบฟรีจงมาครับ ข่าวล้วน ภาพ มีขน เหมือนภาพนี้เคยเห็นนะ <laughs> เหมือนภาพนี้เคยเห็นนะ เฮ้ย 60 โลว่ะ เฮ้ย มีคนขิงว่ะ ขอใบฟรีจงสถิตอยู่ Cat Order ใบฟรี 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 ถูกใจกดเลย เอาไปหมดแล้วเนี่ย ข่าวล้วน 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 เมื่อกี้แค่น้ำจิ้มฮะ ชิมลางไปเท่านั้นเองฮะ ของดีมันต่อจากนี้ต่างหากล่ะ เดี๋ยวรอจังหวะที่น้องชี้นิ้วนะ เดี๋ยวมีเนี่ย มีจังหวะที่น้องชี้นิ้วอยู่ เดี๋ยว จังหวะที่น้องชี้นิ้ว ซึซึนะ
素敵な仲間が増えますよ。
<laughs> โลแรกเล่นผมแล้ว ข่าวล้วนว่ะ เฮ้ย ข่าวล้วนจริง อู้ย ใบทอง3ใบ นอกนั้นขาวหมดเลย อะไรเนี่ย <laughs> คุณภาพ <laughs> เฮ้ย ผมรู้ว่า เฮ้ย รอดูบิ๊กก่อน บิ๊กรู้ว่า ผมมีสูตรคือท่องในใจว่า challenge challenge เดี๋ยวก็มา อ๋อ โอเค เตะเลย เตะเลย เฮ้ย เริ่มละ เริ่มละ อาการเริ่มมาละ ไอ้นี่มันร้ายกาจอะพี่ ชาเลน <laughs> เป็นลม โอ้ย 32 <laughs> ข้ามใบเงินใบทองมาเกิด เออทองหนึ่งใบว่ะเอ้ยไม่ได้ว่ะ จะเอาเท่าไหร่ฮะ ซื้อชนะ เมื่อกี้เก้าทองไอ้เก้าขาวหนึ่งทองคิดดูดิ โอ้ จะเอาเท่าไหร่ challenge คุณจะเอาเท่าไหร่ โอ้
おめでとうございます。
ขอละ อย่าเป็นเกอาอย่าเป็น อย่า อย่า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 มาอย่า ขอร้องละ อย่า อย่านะ อย่านะ ตัวถัดไปเลยป่ะ ใช่ไหม อย่า อย่าเป็นมังกร อย่าเป็นลูกะ ขอร้องละ หมดแล้ว ฤดูร้อนที่ไปเที่ยวกับอิจิริยะ
うちが夏を盛り上げちゃうよ。
เอาว่าบิ๊ก ออกง่ายว่ะบิ๊กมันตัวแจกว่ะเนอะ น้องพี่ เออตัวมันแจกว่ะน้องพี่ น้องพี่ป่ะน่ารักที่สุดเลยอ่ะว้าเกมดีอ่ะเกมมัน Game of the Year คือแบบโอ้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 ยังเหลืออยู่โอเคโอเค เฮ้ยผมแค่เปิดมาอ่านในเรื่องเฉยอะ challenge โอ้สุดยอดฮะ คนบ้าอะไรได้แทบทุกตู้ผมไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยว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  ทุกคนเห็นไหมฮะ ทุกคนเห็นนี่ปะ <laughs> ผมบอกแล้ว ผมว่าแล้วหายไปไหน <laughs> อย่าบอกนะไปใช้สูตรเดียวกับไอ้บิ๊ก พี่แม็กนี่โอ้โหไม่ธรรมดาจริง ผู้เชี่ยวชาญผมไปแล้วฮะ คุณบัน คุณบันตามมานะ
鏡の中の僕変な国無双。
<laughs> ผมบอกไว้ว่า คนผมบอกแล้วว่า คนที่มีเคมีเดียวกันนะฮะคล้ายๆกันเนี่ยมาแบบว่าสสารที่มันเข้ากันได้ฮะ มันจะอยู่จุดเดียวกันและแบบว่า มันจะเห็นห่างกันนะเข้าใจไหมฮะ <laughs> ผมไม่รู้จะพูดไงวะ นี่แหละฮะเราถึงมารวมตัวกันอยู่ในแคนนี้แคนเดียวเว้ยมันเป็นอย่างนี้แหละฮะนี่แหละเขาเรียกว่า family หรือว่าครอบครัวนั่นเองฮะ ผมว่าแล้วพี่แบ็คหายไปไหนเว้ยปกตินี่ จะแซวแล้วจะขิงผมแล้วจะแซวอาจจะแซวอาจจะแซวปกติแกจะแซวผมละ สักพักแกหายไปทำไมมันเงียบๆวะผมก็ แน่นอนเลยว่ะคนคนนี้ ว่า คืออะไรเหรอ ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วว่าคนมันเคมีเดียวกันนะใช่ไหมฮะ ยังไงมันก็หนีไปกันไม่พ้นนะเชื่อผมดิ
運命の導きのもとにここに集いし白き翼よ、その名に恥じぬように。いざ天下統一なのです。勇気出さなきゃ。なんて美しい鏡の中の僕、変な国無双。て響くクイーン舞い上がれ白翼のグローリエ、バラバラの個性だから明日にそのはなくても手を取ってつなごう、そんな絶妙なバランスに秘められた可能性の向こう、希望をたたえてる光が差す方へと。